เฮ้ยเชิญพลอยมาไลฟ์ดีกว่าพลอยมาไลฟ์ด้วยกันหน่อยสิพลอยเปิดกล้องเลยเนี่ย
อ่ะแล้ว เปิดกล้องยังไงอ่ะ
เปิดกล้องน้องยังไงน้องต้องเปิดเองบ้างพี่เปิดไม่เป็นอ่ะ
ก็บอกแล้วไม่ใช่หรอว่าไปทองหล่อ
ใช่แต่ว่าอ๋อเนี่ยเอากล้องน้องใหญ่ด้วยโอ้โหไปกับใครจ๊ะเนี่ย
ไปกับเพื่อน
ไปไหนจ๊ะ
อะไรนะ ไม่บอกอยู่ไปทองหล่อ
ไป ไปเที่ยวไหนอ่ะ
ทองหล่ออ่ะแต่ไม่บอกร้านไหน
ไปผับเหรอ
ไม่ผับไม่ผับนั่งชิว
อ๋อไปผับเหรอ อ๋อโอเค
ฮะ
พี่ไม่มีอะไรพี่มาไลฟ์เล่นๆนะ อยู่บ้านเนี่ยพี่อ่ะ
FC ส่งมาหนูก็เลยแบบเออ เฮ้ยหนูเขินอ่ะ
อ๋อ FC ส่งมาให้น้องเหรอในไหนในโอเคเขาห้ามพูดชื่อเขาห้ามพูดชื่อแอปอื่นนั้นต้องพูดแค่
เออ
TikTok ห้ามพูด
เอาเหรอโอเคโอเค
แอปอื่นไม่ได้ใช่
ต้องพูดว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่ค่อยเห็นหัว
ต้องพูดว่าอะไรว่าบ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อ่ะ
แล้วมีคน DM หาเยอะไหม
มีแต่แฟนคลับแต่หนูไล่ตอบหมดเลยอ่ะคอมเมนต์หนูก็ตอบ
เหรอ โอ้ยอด follow เพิ่มเป็นหมื่นเลยอ่ะ โอ้ย
เฮ้ย FC น่ารักมาก FC ค่ะคือน่ารักมาก
แล้วยังว่างมาออกให้พี่ปะเนี่ย
อะไรนะ
ยังว่างมาออกให้พี่ปะ
ได้วะ
โหแต่งตัวสวยจังเลยอ่ะเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าเขินอ่ะเอ้ยหนูไม่ได้อ่านคอมเมนต์หนูขอโทษ
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าพี่นิกกี้อยู่ไหน
อยู่บ้านน่ะดิพลอยนั่งดูบอลน่ะ
หรอเหงาไหม
ฮะ
เหงาไหม
เฉยเฉยเฉย
อ่า
เฉยๆน้อง หลังกล้องค่อยบอกเหงา
ยิ้มอะไรยิ้มอะไร
ถ้าหลังกล้องค่อยบอกเหงา
อะไรนะ
เฮ้ยนิคุสวัสดีน้องนิคุนาทิพย์เฮ้ยสวัสดี นิคุมึงผู้ชายไงกูไม่ค่อยอ่านกูอ่านแต่ผู้หญิง
ใครอ่ะ ใครอ่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยหนูเขินอ่ะ
ได้น้อง ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอ
ใช่ใช่ไปกับเพื่อนหรือไปกับพี่นิกกี้
เดี๋ยวกับพี่เดี๋ยวรอนี่ดีกว่าหลังกล้องดีกว่า
ไม่ใช่
ไอ้นี่หน้ากล้องไงคนดูเยอะอย่าเลย
หยอกหยอก หยอกหยอกหยอก
ได้เดี๋ยววันไหนชวนถ่าย YouTube นะน้องพลอย
ได้
โอเคนะจ๊ะฝากไปดูน้องพลอยเยอะๆนะจ๊ะของน้องพลอยคนดูตั้ง300,000แล้วมั้ง
ขอบคุณค่ะเออ300,000แล้วเร็วมากเลยขอบคุณนะคะ
โหคนแบบคอมเมนต์เป็นพันเลยอ่ะ
จริงเหรอเออ1,400 1,400ดูละ
เฮ้ยนิกใจเย็นนิกใจเย็นน้องนิกคุน้องชาย
ใครอ่ะ
อ๋อนิกคุณอาทิตย์เป็น น้องชายพี่ น่ารัก แล้วนี่น้องไปกับใครไปกับเพื่อนเหรอ
ใช่มีเพื่อน8 คนผู้หญิงหมดเลย
ชวนไปบ้านพี่ไหมล่ะ8 คนอะ
ได้ปะล่ะเอ้ย
หมดเลยอะ8 คนได้ไหมมาบ้านพี่หมดเลย
เออ ได้ปะล่ะ
ทางอันดึกๆทักมาอีกทีนึง
ได้ได้ เดี๋ยว หลอกหลอกหลอกไปวัดไม่ใช่หรอ8 คนอ่ะชวนไปวัด
8 คนมาเลยบ้านพี่นะ
ได้ได้
ได้น้องทักมาเลยดึกๆอะ
เอาดีๆได้จริงวะเนี่ย
ได้สวยไหมเพื่อนสวยไหม
สวยแจ่มเลยอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เป็นเรื่องละ
เอ้ยอะเสือ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเพื่อนสวยจริงเพื่อนหนูสวย
ได้ส่งรูปเพื่อนมาถ้าสวยมาบ้านพี่หมดเลย
ก็ พี่นิกกี้เคยเห็นแล้วเพราะว่าเขาไปไมลี่วันนั้นอ่ะ
อ๋อได้ เดี๋ยวน้องทักมาแล้วกัน
เออจำได้ปะ ไม่ทำไมยิ้มขนาดนั้นอ่ะ
ได้ ดีใจไงมีความสุขอะแบบนึกภาพไปล่วงหน้าแล้วไงว่าแบบว่าผู้หญิงอยู่8 คนแม่งเป็นไงวะเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
ไม่เราถ้าไม่8 คนแล้วเป็น1 คนได้ปะ
โอ้โหถ้าหนึ่งคนหนักเลย ใจเย็นใจเย็น
หลอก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 
โอเคจ้าน้องพลอย
ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปหนูขอบคุณนะคะ
ได้ โอเคฝากไปตาม TikTok น้องพลอยเยอะนะจ๊ะน้องพลอย TikTok อะไรอ่ะ TikTok น้องพลอยอ่ะ
ตกวันเดียวขึ้นต้องเกือบหมื่นเลย
โห10,000หมดเลยของน้องพลอยใช่ไหม
เออ
โหคนไลค์ตั้งแบบ6-7 พันแล้วคนคอมเมนต์เป็นพันเลย แล้วมีหนุ่ม DM หายเยอะเยอะไหม
ไม่มีเลย
เอาดี
มีคนหนึ่งที่นัดฉัดอะ DM อะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
หลอกหลอกหลอกไม่มี
โอเคแล้วได้จ้าพลอยเดี๋ยวชวนใหม่นะจ๊ะ โอ้โหแต่งหน้าด้วยอ่ะ
เอาก็ต้องแต่งดีเลย
นี่นี่โอ้โห นี่ ทำผมด้วยโอ้ย
อย่า เขินน่ะอย่า
ได้จ้าน้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า กดวางไงอ่ะ
เอาแล้วหนูต้องมาไงอ่ะ
พี่กดไม่เป็นด้วย
ทำไงอ่ะจะถึงร้านแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่ตอนนี้อยู่จอดแฟร์อยู่จอดแฟร์
อ๋อโอเค ได้จ้าพลอยบ๊ายบาย
ออกไงพี่นิกกี้ หนูต้องกดออกไลฟ์
พี่เอา แล้วทำไมน้องนั่งข้างหลังอะน้องไม่นั่งหน้ากับเพื่อนอ่ะ
หนูไปแท็กซี่ไปเจอเพื่อนที่ร้าน
อ๋อไปกับคุณลุง
แท็กซี่
อ๋อโอเค
โอ้ย ออกไงอ่ะ ตรงไงอ่ะ เอ้ยเรามองเพลินอะไรขนาดนั้นน้องมันไปคิวเลย
ไม่ พี่อ่านคอมเมนต์อยู่เนี่ยมีคนเข้ามามี น้องปอนเข้ามาน้องปอนอ่านข่าวเนี่ยเพิ่งเจอที่งานแต่งพี่รีซอร์เมื่อกี้ไงแต่ผู้ชายไงก็เลยไม่ชวนไลฟ์ ชวนแต่ผู้หญิง
แล้วก็ใครต่อไปดี
ก็เดี๋ยวลองดูก่อนถ้ามีผู้หญิงอะรับเลยถ้าเป็นผู้ชายไม่รับ เฮ้ยปอนสวัสดีน้องปอนออนนิว
ก็เป็น
ปอนสวัสดีครับเพิ่งเจอที่แต่งงานพี่รีซอร์เองเมื่อกี้ ทักทายกันนิดเดียวเองน้องปอน สวัสดีครับน้องปอน เฮ้ยน้องคุยกับนี่ก่อนดิแฟนคลับ ไอ้ก่อนดิ
หนูเหรอ
เออคุยก่อนกับแฟนคลับอะ
เอ้าโอ๊ยหนู <laughs> หนูนึกว่าพี่กี้หายนี่ทางวางอยู่หนูก็เลยไม่ได้พูด
พี่หาวิธีวางน้องหาไม่เป็นไงวางไม่เป็นพี่เล่นไม่เป็น
สวัสดีค่ะ
TikTok อะ
แล้วหนูก็ทำไม่เป็นอ่ะ
เพิ่งเล่นเองพี่อะ
หนูทำไม่เป็นอ่ะ
เอามีอะไรอยากถามน้องพลอยนะครับ ถามมานะครับ
ว่าพี่เป็นนิกกี้ไปเจอพี่ตักบริบูรณ์เหรอไม่ใช่ <laughs> ตูนบริวักษ์ตักบริบูรณ์
อ๋อเพิ่งเจอพี่ตูนบอดี้เมื่อกี้แล้วก็พี่ตูนก็น่ารักมากเจอพี่ตูนแล้วก็พี่ก็แบบชอบเขาไงแล้วพี่ตูนก็บอกว่าถ้าเมาอ่ะถ้าเมาก็ DM มาหาได้ตลอดนะครับพี่ตูนชอบเวลาพี่เมาพี่ชอบ DM หาพี่ตูนเนี่ย
พี่ตูนอย่างเดียวเหรอ
ไอ้กับน้องพี่มา DM พี่โทร
อย่าไม่เคยโทรอย่ามา
ไม่มีแกล้งอันนี้แกล้ง
อย่ามาทำ
เอาอ่านคอมเมนต์หน่อยล่างซ้ายคือวางครับ
คนถามว่าเออปกติอ่ะมันจะมี
ไม่เป็น
ข้างซ้าย
มีน้องมีคนออกถามว่าจะออกช่องเป็นนิกกี้อีกไหม
ซ้ายไหนอ่ะไม่เห็นมี
ออกหรือเปล่า
ได้พี่นิกกี้บอกวันมาดีหนูว่างว่างตลอดเลย ได้
ได้เดี๋ยวพี
หรือว่าจะไลฟ์สดคืนนี้
่ โอ้ย พลอยแม่งอ้อล้ออ่ะ
อะไร
พลอยอ้อล้อนี่หว่า
พี่นิกกี้อ่ะดีหนูอ่านคอมเมนต์
พลอยอ้อล้อนี่หว่าพลอย อ้อล้อนี่พลอย
อย่าหนูเขิน
มีคนหาพี่เจ้าชู้พลอยเลยดิพอคุยกับสาวว่าหาว่าพี่เจ้าชู้
เอา เออเออมีคน อะไรนะ
อ๋อไม่พอคุยกับสาวไงคนก็หาว่าพี่แบบ เจ้าชู้ไง
ไม่แต่มีคนบอกว่าหนูจีบพี่นิกกี้ถึงไหนแล้วหนูงงมากเลยอ่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่น FC
เออ
ไลฟ์สดคืนนี้รอเลยนี่ FC บอกยาวไปในหัวเนี่ย
คนดู10,000อ่ะถ้าเรา หลอกหลอก
อะไรนะ
คนดู10,000 เห็นหนูด้วยเหรอมันมืด
อ๋อจะน้องไปกับเพื่อน8 คนเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าหนูอะไม่ได้เจอเพื่อนนานมากตั้งแต่ไมลี่อะ แล้วหนูก็ไม่ได้ไปเที่ยวไง
แต่จำได้ว่า เป็นคนสวย คนสวยสองสามคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนนั้นก็อยู่แค่สองคนไม่ตอนนั้นที่คนเหลือสองสามคนคืออยู่แค่สองสามคน
ใช่ไหม แล้วจริงๆคนสวยกี่คน
ก็ทุกคน
เหรอ
อืม
ผู้หญิงกี่คน8 คนเลยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วผู้ชายกี่คน
ผู้ชายไม่มีเอ้ยมีที่แบบว่าไม่ใช่ผู้ชายอะ
อ๋อโอเคนึกออกแล้ว
ชายแท้ เข้าใจปะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะจ๊ะ
โอเคค่ะแต่ว่าไง
พี่จะวางน้องวางไม่เป็นเนี่ยวางไงวะ พลอย
ก็หนูก็วางไม่เป็นอ่ะ
เออวางไม่เป็นเลยอะทำไมอะ
เฮ้ยแฟนคลับน่ารักอะหนูเขินอะ
ฝากกดหัวใจให้หน่อยนะครับวางยังไงวะเนี่ย
หนูทำไม่เป็นนะพี่นิกจะมองไงดี
เออทำไม่เป็น เออทำไม่เป็นอะ ทำไงอะ
อุ้ยเขาบอกว่าอันดับ16แล้วอะคืออะไรอะ คนดูเยอะเหรอหรือว่าก็ปกติปะ
คนดูเท่าไหร่วะ1,900วางไงวะ กดค้างที่จอ
ขอบคุณค่ะ พลอยกดออกให้หนูกดออกเลยใช่ไหมปัดแอปออกเหรอ กดแบตออก
กอดแบตออกสวยเจ้า ทำไม่เป็นอ่ะ
หนูกดปัดแอปออกไหม
แป๊บนึงนะ พี่ก็เล่นไม่เป็นอ่ะพลอย
หนูถึงแล้วตอนเนี้ย
โอเคได้จ้าพลอย
ออกไม่ถึงยังไม่ถึง
บอกพลอยต้องกดบวก
ไม่ต้องวางเขาบอก ใช่
บ๊ายบาย
ออกไงอะพี่นิกกี้บอกหนูก็ดี
พี่วางไม่เป็นเลยพี่เล่นไม่เป็น
อ๋อพี่นิกกี้เป็นคนชวนมันต้องให้พี่นิกกี้แบบออกปะ
แป๊บนึงนะกด อ๋ออันนี้แน่เลยเป็นรูปคนแล้วก็เป็นกากบาทใช่ป่ะ
เออเออลอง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 
โอเคจ้าบ๊ายบาย
คนบอกให้จุบกล้องบ๊ายบาย
คุณจุ๊บให้นี่ก่อน ให้แฟนขับก่อนแล้วก็ค่อยวาง
ได้
อ่ะจุ๊บก่อนเร็วทีนึง
ขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะ ขอโทษนะคะ
โอ้เปิดไฟด้วยเฮ้ยเปิดไฟด้วย
ห้องหล่อซอย10อ่ะ
ไม่เข้าเอกมัยนะ
ไม่เข้า ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้อ่ะ
เร็วจุ๊บให้แฟนคลับก่อนเร็วหนึ่งครั้งค่อยวาง โอ้โห บ๊ายบาย
อ๋อ พี่วางไงอะหนูต้องทำไงนะ เนี่ย
บ๊ายบายนะจ๊ะ
อย่า บ๊ายบาย
อ่ะ ไปแล้ว วางไปแล้ว คุยกับ FC ก่อน มีใครต่อไหมผู้หญิงมาเลย รับแค่ผู้หญิงนะครับ ผู้ชายไม่เอาครับผู้ชายไม่เอานะครับ ผู้ชายไม่เอาเลยโกลันไม่อยู่ดิอยู่ปะล่ะโกลันอะ ทำไรอยู่อะรันอะ ดื่มอยู่ครับดื่มอยู่ครับตอนนี้นะครับ WJ ไมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกับ WJ ไมวันที่14 WJ ไมมาถ่ายนี่มาถ่ายบอยสัตฮานะครับ แล้วก็มีไอปิชยาด้วยแล้วก็มี WJ ไมด้วยนะครับวันที่14นะครับ2คนนะครับ มาถ่ายบริษัทฮาไม่จำกัดนะครับ ท่านเลวัตหน่อยครับ ยังมีผู้หญิงเข้ามาได้เลยรับเลย อ๋อแล้วก็วันที่16นะครับเดี๋ยวไปเจอกันทีมชาติไทยนะครับเจอจีนเดี๋ยวผมไปเชียร์ไทยเจอจีนนะครับ ที่ราชมังคลานะครับเจอกันนะครับวันที่16นะครับ พี่ตูนเพิ่งเจอเมื่อกี้โคตรน่ารักเลยพี่ตูนอ่ะ เขาเจอผมไงแล้วผมก็เขินเนี่ยเพราะว่าเวลาผมแบบ เวลาเมาแล้วก็ชอบพิมพ์ไปบอกรักเขา แล้วก็บอกรักเขาแล้วก็ชอบแบบ พิมพ์ไปแบบว่าขอโทษว่าพี่ตูนครับขอโทษด้วยนะครับผมเมาแล้วก็กด unsend อะไรเงี้ยแต่เขาก็อ่านทันไงแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับพิมพ์มาได้ตลอดแล้วเมื่อกี้เจอเขาที่งานเป็นรีซอร์พี่ตูนเขาก็แซวเขาบอกว่าถ้าเมาก็ DM หาพี่อีกนะครับพี่ชอบครับ เขาพูดเงี้ยพี่ตูนอ่ะโคตรน่ารักเลย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายนี่พรุ่งนี้ถ่าย YouTube กับ จนไม่เห็นกับตาจนพระใจไม่เจ็บอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเบอร์ พี่อะไรวะพี่อะไรอะช่วยบอกหน่อยพรุ่งนี้ ถ่าย YouTube กับพี่เนี่ยจนไม่เห็นกับโหจีนวยไปตามจีนวยมาเลยเนี่ยมีแต่คนพิมพ์หาจีนวยเยอะมากพี่ติดคิตตี้ พี่ดิดคิตตี้พรุ่งนี้ จนไม่เห็นกับตาจนพระใจไม่เจ็บเนี่ยพรุ่งนี้ ถ่ายกับพี่ดิดคิตตี้ ในล่าไปบ้านก้อยแล้วนะครับเพราะว่าก้อยบอกว่าคิดถึงลูกนะครับก็เลยให้ พี่คนขับรถน้องก้อยมารับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราติดตามเดี๋ยวทำเพลงกับบอบเบิ้ล300เพลงใหม่ จนมาเห็นกับตาจนพระใจไม่เจ็บ มีแต่โกรันจีนวย อ๋อสวัสดีครับเมื่อกี้อยู่กับโกบอยครับสวัสดีครับ ทำเพลงใต้ครับใช่ครับทำเพลงใต้ทำกับ พีฮอต ทำกับพีฮอตนะครับแล้วก็พี่ปอนเขาก็ชวนบับเบิ้ล300มา feat นะครับ กดเชิญไม่เป็นเลยต้องไปเชิญมาเด็กโกลันอะ ชวนไงอะ กดเชิญไม่เป็นเลยทำไม่เป็นผมทำไม่เป็น ทำให้ผมนี่ผมเชิญไม่เป็น โกลันบีมชาชมพูจีนวยหมอปลา วีวี ได้บัตรโซนไหนพี่ยังไม่ได้ดูโซนนะครับ โทรหาไม่ได้โทรหาไลฟ์มันก็หลุดเลยดิใช่ไหม ป๋องกระพลเดี๋ยวป๋องกระพลมาถ่าย YouTube เดี๋ยวพ่อป๋องนัดแล้วเดี๋ยวพ่อป๋องนัดมาแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอเองงานแต่งพี่ซอ ชวนพี่ตูนมาออกช่องหน่อยโอ้โหพี่ตูนผมตื้อพี่ตูนบอดี้สแลมมาแบบ ปี2 ปีแล้วอะผมอะ ตื้อพี่ตูนบอดี้สแลมมาปี2 ปีแล้วแล้วก็เคยใกล้เคียงสุดเลยก็คือโทรคุยกัน พี่ตูนเขาก็น่ารักมากเขาก็แบบว่า โทรคุยกับผมอะ จำได้เลยว่าเคยคุยโทรศัพท์กับพี่ตูนอะ12 นาที12 วินาทีโอ้โหแบบ ดีใจมากเลยแบบตื่นเต้นอะเหมือนแฟนคลับได้คุยกับศิลปินอะ บางโตก็อยากเชิญครับบางโตก็อยากเชิญครับ เดี๋ยวรอคลิปนะครับคลิปหน้าน่าจะลงบ้านอาชาดาละ ไปบุกบ้านอาชาดานะครับที่อุทัยธานีนะครับบ้านร้อยไร่อาชาดาเดี๋ยวรอติดตามใน YouTube EA ยังชวนสาวๆไม่ครบเลย11 คนอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านนะครับดูดิอยู่คนเดียวครับ อยู่บ้านดูเหงาไม่ได้ไทย ดูบ้านดูบ้านอยู่คนเดียวนี่ข้างนอก นี่นอกบ้านอยู่คนเดียวอะ ดูดิ เปลี่ยนกล้องไงวะ เชี่ยทำไม่เป็น กดหัวใจหน่อยนะครับกดหัวใจหน่อยนะครับ เขาบอกว่าต้องบอกให้กดหัวใจถ้ากดหัวใจแล้วคนจะดูเยอะกดหัวใจให้หน่อยนะครับ ฝากกดหัวใจให้ถึง 70,000หน่อยนะครับแสนเลยก็ได้ กดหัวใจให้หน่อยนะครับฝากกดหัวใจรัวๆหน่อยนะครับ นี่ดูดิอยู่คนเดียวดิ นี่บ้าน อยู่คนเดียว เหงาไหมล่ะ FC กดสลับ3 ขีดโอเคสลับ3 ขีดสลับกล้องนี่บ้าน เห็นไหม บอกแล้วว่าอยู่คนเดียว นี่บ้านฝั่งตรงข้ามเห็นปะ อยู่คนเดียวผมอยู่คนเดียว มีผีดิ มีเรื่องผีจริงๆเอาไหมให้เล่าให้ฟังไหมล่ะ อยากฟังเรื่องผีไหมกดหนึ่ง ฟังเปล่า ผมไม่กลัวผี อำได้มาเถอะ อยากฟังไหม อยากฟังเรื่องผีไหม กดหนึ่งกดหนึ่งเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องผีอะป่ะ กดหนึ่งมาเร็วกดหนึ่งเร็ว กดหนึ่งกดหนึ่งกดหัวใจมาเลยเดี๋ยวเล่าเรื่องผีให้ฟัง ครบแสนนะถูกใจแสนคนนะครับ ถูกใจแสนถูกใจถึง100,000นะครับเดี๋ยวเล่าเรื่องผีให้ฟังเลย ติดอ่างด้วย ถูกใจถึง100,000นะครับเดี๋ยวเล่าเรื่องผีให้ฟังครับ ถูกใจถึง100,000นะครับเดี๋ยวเล่าเรื่องผีให้ฟังกดถูกใจมาเลย กดถูกใจหน่อยนะครับถึง100,000นะครับเล่าเรื่องผีให้ฟังนะครับโอ้โหแสนแล้วขอบคุณนะครับ100,000แล้ว โอเค ไม่มี ผีเหรอ คือตอนแรกอะผมก็ไม่กลัวผีหรอกบอกตามตรงเลยแล้วก็ผมมาไปเจอหมอปลาย พายกระซิบแล้วก็ ฝากกดหัวใจให้ถึง200,000หน่อยนะครับกดให้หน่อยนะครับ เอาเรื่องสาวดีกว่าเอาไงตกลงจะเอาเรื่องสาวหรือว่า เรื่องผี เอาไงดี สาวหรือผี เรื่องผีเรื่องสาวจริงๆไงอยากทำรายการใหม่ เอา มีแต่สาวอยากทำรายการใหม่ผมอะจริงๆไม่ผีก็หมีดีป่ะอยากทำรายการ เรื่องสาวผีก่อนเอาไงเรื่องผีก่อน ผีก่อนแล้วกัน อ๋อเรื่องแจ็คแฟนฉันแจ็คแฟนฉันเขาดีกับแฟนแล้ว เขาดีกับแฟนแล้ววันนั้นนะที่มีข่าวผมโทรไปแล้ว วันนั้นที่มีข่าวว่าเขาเลิกกันใช่ไหมล่ะผมก็โทรไปแล้ว โทรไปหาแจ็คแฟนฉันแล้วแล้วก็คุยกับเขาแล้วดีกันแล้ว คืนนั้นนะเขาทะเลาะกันแล้วก็ น้องใบหม่อนนะไปโพสต์ story แล้วก็ลบแล้วเขาก็ดีกันแล้วตอนเนี้ย เอาไงผีไหมผีก่อนดีกว่าอ๋อชวนสาวมาเล่าเรื่องผี เดี๋ยวปีหน้าผมจะทำแล้วชวนสาวมาคุยเรื่องผีดีไหม เนาะชวนสาวมาแล้วก็รับเรื่องผีจากทางบ้านแล้วก็เอาผมกับผู้หญิงนั่งฟังเรื่องผีกันดีไหมเอาไหมล่ะ เอาไหม อ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องผีให้ฟังก่อนแล้วกัน คือตอนนั้นไปเจอหมอปลายไปเจอหมอปลาย พายกระซิบใช่ไหมล่ะแล้วก็ทีเนี้ยก็ไปคุยกับหมอปลายพายกระซิบเขาก็บอกว่าผมอะมีผีตาม มีผีตามสองตัวเรื่องจริง เขาบอกว่าผมอะมีผีตามสองตัวเขาบอกว่าตัวแรกก็คือเป็นผีที่ตามไปจากต้นไม้ เขาบอกว่าผมมาเคยไปขออาจจะไปขออะไรจากต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ผีตามมาส่วนอีกตัวหนึ่งอะเป็นคนแบบทำของใส่เว้ย ที่เขาบอกผมอะ เป็นตัวแบบทำของใส่แบบมีคนอะทำของใส่ผมเว้ยเป็นผีแบบตามมาไอ้เหี้ยแล้วก็หลอนไง เราอะก็หลอนแล้วก็เราก็ถามว่าแล้วทีนี้ผมอะเสือกอยากรู้ไงผมก็เลยบอกว่าเอาแล้วแบบ แล้วผีอีกตัวนึงอะ หน้าตาเป็นไงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ บอกว่าผีอีกตัวนึงอะเป็นแบบผีใส่ชุดดำแล้วก็เล็บยาวๆแล้วก็หน้าตาไม่สวยอะไรเงี้ย เฮียผมก็หลอนเลย เออ เอาเหรออ๋อก็ทักแบบนี้ทุกคนเหรอ โอเคเลิกเล่าละ สวัสดีครับวิเจใหญ่ โอเคหมอปลายไทยไม่ตรงเหรอโอเคเลิกเล่าละ <laughs> สัส เอาเหรอ ไม่เล่าแล้วดิ เดี๋ยวรอคลิปอาชาดาครับรอคลิปอาชาดานะครับ บิมบูบี้